เรื่องย่อละคร ผู้ใหญ่กำนันศรี ตอนที่ ห้าถึงแปด ตอนที่ห้า วุ้น ไม่อยากไปอยู่กรุงเทพมหานครกับวิว วุ้น อินเตอร์รุ่งระดา ไม่ต้องการจะย้ายไปอยู่กรุงเทพมหานคร ตามคำสั่งของวิว สมายพาลดา พี่สาวจึงคิดแผนการบางอย่างขึ้น ออกอากาศวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ตอนที่ หก วิว สืบหาเบาะแสการตายของ กำนันพงษ์ วิว สมายพาลดา พบพิรุธบางอย่างเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ กำนันพงษ์ เจี๊ยบศักราช เธอจึงตามสืบหาความจริงถึงสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้เพื่อเอาตัวคนร้ายมารับโทษ ออกอากาศวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ตอนที่ เจ็ด ผู้ใหญ่สัน กับผู้ใหญ่ศรี สู้ศึกเลือกตั้ง กำนัน ผู้ใหญ่สัน ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง กับผู้ใหญ่ศรี นุ้ยสุจิรา ต่างลงชิงตำแหน่ง กำนัน ตำบลดอนแจ่ม โดยที่ทั้งคู่มีคะแนนสูสีกันมาก ออกอากาศวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ตอนที่ แปด ยาหยี หมั่นไส้ วิว ยาหยี มิว ออนพัทยา พูดจาหาเรื่องพร้อมทั้งจิกกัดวิว สมายพาลดา ต่างๆนานาเพราะหมั่นไส้ที่วิวสนิทสนิมกับ โอ่ง กันนภัทรเกินหน้าเกินตา ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด